อากิคุงครับ
あきおくんか。
<laughs> ไปอาบน้ำไปลูกไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเที่ยวฟุกุชิมะกันค่ะ
เราจะมาอาบน้ำตรงหน้าเรียวกังนะคะทุกคนอ่ามุรากามิออนเซ็นนะคะ นี่อันนี้ บรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอ้ เป็นแม่น้ำนะคะ
นี่ก็เป็นบ่อน้ำร้อนของโรงแรมนะคะ เราจองเวลาแล้วก็ถึงเวลามาแช่แบบส่วนตัวของพวกเราค่ะ มีสองบ่อในนี้นะคะ
じゃあどっちも行かない。
ไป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 เร็วๆ
じゃあ内塾だけ行く。
ตอนนี้ก็ให้ลูกช่วยตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะ ก่อนกลับบ้านวันนี้นะคะ พอเขาโตแล้วเนี่ยก็เริ่มให้เขาช่วยตัดสินใจค่ะว่าเขาอยากไปไหนบ้างนะคะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าลังเลเหลือเกินนะคะ ลูกชาย
ก็หมู
น้ำเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็จะไปรอบนห้องนะคะ เพราะว่าเราจองกินข้าวไว้แปดโมงค่ะทุกคน เขาก็จะให้จองนะคะว่าเราจะเลือกเวลาไหนนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็แปดโมงอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของพวกเราในวันนี้นะคะ ทุกคนเขาจัดมาเป็นเซตแบบนี้ให้เลยนะคะ
โตเกียว
ก็ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะคะก็กินกำลังพอดีนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ
กินแบบ โอซาบิแซนด์วิช
เป็นอาหารแบบญี่ปุ่นเนาะที่แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนมีหลายอย่างนะคะ แบบบางอันก็เลี่ยนบางอันก็เค็มก็หวานก็คือจะตัดตัดกันไปแบบนี้นะคะ ตอนมาเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นแรกๆก็ไม่ชินหรอกค่ะทุกคนก็ที่มีอาหารแบบนี้นะคะ แต่พออยู่ไปแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็คือเขาจัดมาให้มันแบบอ่าสมดุลกันนะคะทุกคนมีรสชาติต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ เพื่ออ่าให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ส่วนเรื่องรสชาติของอาหารเนี่ยแนนก็ค่อนข้างแบบกินได้อย่างเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างแบบว่าเอ่อน่าจะชินนะคะมากๆขึ้นนะเพราะก็อยู่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ พอกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็มารอดูรถไฟค่ะป๊าป๊าบอกว่ารถไฟจะมาถึงประมาณเก้าโมงกว่าๆค่ะ
คนก็จะมาลงตรงนี้นะคะ จะไปเที่ยวโอจิจิกุนะคะ ทุกคนที่เป็นบ้านโบราณญี่ปุ่นนะคะ ก็ลงสถานีนี้นะคะ แม่ก็มัวแต่แต่งตัวนะคะ ออกมาไม่ทันป๊าป๊าก็ไปเข้าห้องน้ำให้ลูกนั่งเฝ้า <laughs> สรุปว่ารถไฟไปแล้วนะคะ โรงแรมนี้ก็คือแบบติดทางรถไฟตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็สถานีนะคะ ตรงโน้น เดี๋ยวจะพาไปดูสถานีกันนะคะ
พวกเราก็เช็คเอาท์ประมาณสิบโมงนะคะทุกคนวันนี้เน้นช้านะป๊าป๊าก็เลยรีบลงไปก่อนนะคะกลัวว่ามันจะเลทนะคะ โรงแรมนี้บริการดีแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ อาจจะดูเก่าไปหน่อยแต่ดีมากเลย
อันนี้เป็นสถานีที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ทุกคนเป็นสถาสถานีเก่าแก่นะคะ นั่นตะเกียนำไม
湯野上温泉。
ยูโนกามิออนเซ็นเอกินะคะ สถานี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคนฤดูอ๋อมีชีที่แช่เท้าด้วยอาเกียวอาชิยุมอารุโยすごいねここ。
こんな寒いの。
ตอนนี้ก็สิบโมงเจ็ดแปดนาทีโอ้ ดีมากทุกคนมีไอ้นี่ด้วย
ก็แวะมาดูสถานีรถไฟนะคะทุกคนแต่ว่าพอดีว่านะคะจะถึงเวลาที่รถไฟอีกฝั่งหนึ่งที่สวนกันกับที่เราดูบนห้องนะคะกำลังจะกลับมานะคะทุกคนแนนก็เลยได้โอกาสรอดูรถไฟนะคะจริงๆเป็นคนชอบรถไฟมากๆเลยนะคะทุกคน
良一あなた立って。
ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยบางทีแนนก็คือแบบจากกรุงเทพแนนก็นั่งรถไฟมาหนองคายนะคะแนนชอบรถไฟมากเลยค่ะทุกคนเห็นแล้วแบบคือยิ่งมาเห็นแบบนี้แล้วน้ำตาจะไหลเอาพูดไม่ได้โอเวอร์นะคะแนนเป็นคนที่ชอบมากแล้วทีนี้คือแนนน่ะบ้านอยู่เอ่อญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหมคือรถไฟอ่ะมีความจำเป็นน้อยมากนะคะกับพวกเรานะเพราะว่าพวกเราใช้รถส่วนตัวใช่ไหมคะพอได้เห็นแล้วมาอยู่ตรงเวลากับที่เราอยู่พอดีอ่ะมันดีใจค่ะทุกคนแค่นี้แหละค่ะสิ่งที่รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะทุกคนแล้วนี่ค่ะทุกคนขอพรเอยเสี่ยงเซียมซีเอยนะคะลูกกับพ่อเนี่ยไปไหนนี่ต้องทำตลอดนะคะโดยเฉพาะอาเกียวเนี่ยชอบมากนะคะเสี่ยงเซียมซีนะแล้วก็จะชอบเอามาอ่านนะว่าเออมันดีไหมมันอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นความชอบของเขานะคะ
ไม่ดีลูก 甘い酒もある。あき甘い酒飲んだらลูก
飲まない。
อาเกียวすごいよ。へえ、すごい。กลิ่นแบบ <laughs> すごい。パパすごいね。เหมือนที่บ้านเลยนะคะ เหมือนที่บ้านเราเลย สุดยอดคือได้กลิ่นแบบบรรยากาศอะทุกคน อันนี้ก็เป็นด้านในสถานีนะคะ
とこがさ、あんま僕にさ、
うん。パパ、甘酒飲む？
なんだと思う？
だけお土産とかいらないの？お菓子。
うん。
お菓子いらないの？
うん、ちょっとどっちも食べていい？
うん、こっちも、うん、いいよ。
うん。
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 อร่อยไหมลูก
あるか。
<laughs>
よにんのい。อร่อย
อืม เปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยครับ
อร่อยครับ
มินิคิวดิ แตงกวา
うん。
แตงกวาน้อย
これキュウリなの？
อืม
なんか食感が全然違う。
大内宿に向かうんだよね。大大内宿に向かいます。
ตอนนี้อยู่ที่ฟุกุชิมะนะคะ ทุกคนอยู่ที่เอ่อ มองไม่เห็นมองไม่เห็นสถานีเลยนะคะ อันนี้ป๊าป๊าขับรถให้นะคะป๊าป๊าเหมือนกับ อาการดีนะคะในก็เลยให้ขับรถได้ ขับรถจากที่พักมานะคะ ทุกคนไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงสามสองนาทีนะคะ
ここにしようとしてたくさんの屍、
ก็จะถึงทางเข้าที่จะไป
たくさんの屍。
หมู่บ้าน โออิจิจิกุนะคะ
こういう
นี่ค่ะทางที่เรากำลังจะเข้าไปนะคะ
屍がでは。
ในนี้ก็ไม่กี่กิโลนะคะ ขับรถเข้าไปถ้าไม่รถติดแต่ว่าคือต้องเสี่ยงนะที่นี่คือ ทุกทุกฤดูอะที่เรามานะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าคนมากันอะรถติดมากนะคะ ติดตั้งแต่ทางเข้าไปเลยนะคะ มันไม่มีที่จอดรถเยอะเนาะข้างในอะก็เลยรถติดนะคะ
ตอนนี้ก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ พอดีเรามาแต่เช้านะ ก็เลยไม่มีรถติดนะคะทุกคน ค่าจอดรถก็ ห้าร้อย เยนนะคะ จากนั้นก็มาเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็เริ่มเดินเข้ามาด้านในเลยค่ะ วันนี้นะคะ อากาศหนาวแล้วก็ลมแรงมากๆเลยค่ะ ป๊าป๊าเนี่ยคือน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบเนนก็กลัวนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในอากาศหนาวๆมากๆไม่ได้ค่ะ เราจะหาร้านเข้าไปนั่งกันค่ะทุกคน
てる子だって、出なかったらなかったら、まあ、あるとは思わない。ここ何？あったか。
うん。
すごい暑いからいいですよ。冷めるまで写真撮ってたら。
<laughs> はい、ありがとうございます。
こっち行ってます。
はい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。あ、これ立っていいよ。
これ何？
冬は来たことない感じだよね。
ちょっとお汁粉飲みたい。
実際。
つまりは
อยากกินโอกี้เซมเบะไหม เซมเบ้ใหญ่
あー、あれか。
เซมเบ้อันใหญ่ๆ
なんか思い、思い出した気がする。
เออ อันใหญ่ๆนะ แล้วก็โมจิย่าง โมจิย่างจะโมจิยากิยากิโมจิ
なんか思い出した気がする。あの、結構大きかった。
ที่นี่นะคะก็เรียกว่าหมู่บ้านโออูจิจุกุนะคะทุกคน ส่วนมากนะคะนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าเป็นยังเป็นหมู่บ้านที่แบบว่ายังอนุรักษ์ความโบราณนะคะ บ้านตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังคาก็จะเป็นหญ้าแบบนี้นะคะทุกคน พวกเรานะคะก็มาที่นี่หลายฤดูและเรียกได้ว่าน่าจะถึงทุกฤดูแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าชอบฤดูนี้ที่สุดเลยค่ะ อันนี้นะคะ คุณป้าเขาก็กำลังหว่านปุ๋ยค่ะทุกคน ปุ๋ยเค็ม <laughs> ปุ๋ยเกลือนะคะ ที่ทำให้หิมะละลายนะคะ เมื่อก่อนถ้ามาที่นี่ก็คงอยากดูนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างเขากินอะไรกันบ้างนะคะ หลังๆมาก็จะชอบดูวิถีชีวิตมากกว่าค่ะ อันนี้คุณลุงนะคะยังจะมีลูกค้าหรือว่ามีคนมาเที่ยวเยอะแค่ไหนเขาก็ต้องโกยหิมะนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตจริงๆของเขาค่ะ
เมื่อกี้ก็คือหนาวมากนะคะทุกคนหนาวจนแบบป๊าป๊ากลัวจะไม่ไหวนะก็เลยพาเดินไปเข้าร้านโอชิรุโกะนะคะเป็นถั่วแดงต้มกับโมจินะคะ ก็อากาศอุ่นขึ้นนะคะออกมาก็มีแดดออกพอดีนะคะ อากาศถือว่ากำลังดีค่ะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คืออากาศจะแย่ลงอีกนะคะหิมะจะตก
อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเนงิโซบะค่ะทุกคนนี่ค่ะตามในรูปเลยนะคะมีโซบะมาในถ้วยแล้วก็จะมีต้นหอมญี่ปุ่นมาแบบนี้เลยค่ะใครที่มาเที่ยวแล้วยังไม่เคยลองกินก็ลองนะคะส่วนตัวเนี่ยก็คือกินหลายครั้งแล้วค่ะทุกคนแล้วก็แถมเรายังอิ่มข้าวจากอ่า เมื่อเช้านี้อยู่เลยนะคะก็เลยไม่ได้กินค่ะรอบนี้
すごい、豚のと同じぐらい倒れそうな。
เดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะทุกคนตัวก็เริ่มเย็นอีกแล้วค่ะเพราะว่ามันมีลมตลอดทางเลยนะคะก็เลยมาเจอร้านนี้ค่ะทุกคนเป็นร้านผักดองนะคะคือก็เจ้าของร้านนะคะเขาก็เรียกเข้ามาดื่มชาร้อนๆด้านในได้เลยนะคะแล้วก็แนะนำให้ชิมผักดองพวกนี้ด้วยค่ะทุกคนก็เป็นการเรียกลูกค้านะคะเป็นการขายอีกอย่างหนึ่งนะคะเรียกให้คนมาดื่มแล้วก็ให้ชิมแล้วก็แน่นอนว่าเราก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปด้วยอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็ อ่าซื้อพวกผักดองกลับมากินด้วยค่ะเพราะปกติก็ชอบกินอยู่แล้วนะคะ ระหว่างที่เดินไปนะคะทุกคนก็แอบเห็นว่ามีคนเอาหิมะลงจากหลังคานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่แปลกเนาะของคนที่นี่นะคะเพราะว่าใครเขาก็ทำกันเนาะช่วงนี้หิมะจะทำให้หลังคาพังได้นะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือมองไปไกลเหมือนเป็นผู้หญิงเลยค่ะทุกคนพอเดินมาใกล้ๆก็ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะปีนี้หิมะมาตกช่วงนึงอะค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะที่ทำให้แบบหิมะแบบปกคลุมอย่างแบบเหมือนหนักๆกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ
暖かくなったよかったね、パパ。
ระหว่างที่เดินกลับนะคะทุกคนได้กินต้มบุกนะคะก็เลยมาแวะซื้อกินคนละไม้ค่ะอันนี้ก็เป็นบุกต้มนะคะแล้วก็ทาด้วยซอสมิโซะค่ะเผ็ดๆหวานๆนะคะอร่อยดีค่ะ
อร่อย อาเกียวนั้นได้หมดอร่อย
この黄色いやつが美味しい。
ตอนนี้พวกเราก็อยู่คิตากาตะนะคะ เมืองฟุกุชิมะค่ะทุกคน เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปกินราเมงนะคะ ขับรถมา ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านมากเท่าไหร่ค่ะ คิตากาตะราเมงนะคะ เป็นแบบก็ขึ้นชื่อนะคะ ราเมงขึ้นชื่อของแถวนี้นะคะป๊าป๊าเขาอยากกินนะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปแวะกินกันค่ะ 酢入れたの？
うん、酢少し入れた。しょっぱいから。
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนราเมงนะคะที่ป๊าป๊าอยากไปกินนะคะก็สมใจเขาแล้วค่ะถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยกลมกล่อมดีค่ะแต่ว่าพวกเรากินจืดนะคะก็รู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อยค่ะ
เขตจังหวัด Yamagata แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอโยเนซาวะนะคะ บ้านพวกเรานะคะ ก็เลยจะมีหิมะแบบนี้นะคะ เมื่อกี้อยู่จังหวัดฟุกุชิมะนะคะ ผ่านมาก็คือยังไม่มี ตอนนี้อยู่ Yamagata ค่ะทุกคน นี่นะคะ ทางนี้เขาปั่นหิมะออกแล้วนะคะโน่นนะคะ เขาก็เริ่มไปเอาฝั่งโน้นออกนะคะ ทุกคน เพราะว่าถึงแม้ว่าหิมะมันจะละลายลงเนี่ย เขาก็จะไม่ปล่อยไว้นะคะ ก็คือมันจะได้ทำให้ถนนกว้างขึ้นนะคะ แบบเดินทางสะดวกนะคะ นี่ฝั่งนี้เขาก็คือเอาออกแล้วนะคะ ถนนกว้างขึ้นมากนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นหิมะแถวๆบ้านพวกเราเองนะคะทุกคน คือสองวันนี้หิมะไม่ตกเลยนะคะ ก็ถือว่าหิมะละลายลงบ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลือให้เห็นเป็นหิมะแบบสกปรกสกปรกแบบนี้นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะนันก็พาดูหิมะนะคะทุกคน คลิปนี้ที่เอามาลงแบบให้เลยนะคะ เพราะว่าก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะคะ ทุกคนไปทักหาในเพจนะคะว่าไม่ค่อยลงคลิปในช่องแดงให้เลยนะคะนันก็เลยเอามาลงให้ดูค่ะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในความเสียงแหบด้วยค่ะทุกคน แนนเป็นหวัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ